น่ากินมาก ว้าว อุ้ยนู่นนู่นนู่นอันนู้นอันนู้นทุกคนอุ้ยสวยมาก
สมัยโบราณ
เพราะว่า สะพานอะไรนะ เพราะว่ามี ไม่มีมาข้ามเยอะ
ข้างหน้ามีรถนำขบวนด้วย
ไม่ใช่
นี่เราต้องขับรถตามนำรถนำขบวนก่อน
รถคริสต์มาสป้า
นำขบวนเห็นไหมรถนำขบวนเห็นก็ตามไปในคันขาวตามรถนำขบวน
Wow.
น้องไบร์ทนี่ทางงวดหน้าอาจารย์จะมาอีกเดี๋ยว แม่จะพาหนูไปด้วย ที่ลาดพร้าววันที่18ไม่ได้ไป คือจะเกี่ยวกับค้าขายโชคลาภส่วนมากการทำงานการอะไรจะดี
แม่รู้ไหมเอาจริงๆนะ ไปพวกเนี้ย
อาจารย์ว่าไปแม่ไม่ว่าง
เขาในมุมมองของเขาอ่ะเพราะว่าไปพวกเนี้ย ไอการที่เราบูชาหรือว่าการที่ดูฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่า เป็นการแบบ เช็คฟอร์มตัวเองเพราะตัวเองขยันอยู่แล้วอ่ะเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วอ่ะพอไปทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการแบบพิถีพิถันในความแบบตั้งใจจะรวยมากขึ้นน่ะ โฟกัสที่จะรวยอ่ะ แล้วก็มีของพวกเนี้ยเสริมความจริงของพวกเนี้ยไม่ได้เสริมให้รวยนะแต่ว่า
ใช่
เป็นตัวเหมือนแบบ กระตุ้นอ่ะ แบบมันเป็นตัวบอกเลยนะ
พลังให้มันลุกขึ้น
ว่า ว่าคุณพยายามที่จะรวยไหมเช่นบางคนดูฮวงจุ้ยดูสถานที่อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องการเจริญก้าวหน้าคือใจเขาว่าอยากจะเจริญก้าวหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะหาทุกวิถีทางที่ทำให้เขาเจริญก้าวหน้า
เขาสำเร็จทุกคนเลยไป
มันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำไมคนส่วนใหญ่ที่บูชาของพวกเนี้ยแล้วเจริญรุ่งเรืองมันไม่ใช่เพราะว่าของพวกนี้หรอก คือมันเป็นเพราะว่า mindset ของเรา โอเคนะครับเว้ มากันแล้วถึงแล้วบ้านคุณยาย นี่เขามีจัดเตรียมไว้ด้วยนะเดี๋ยว เนี่ย ใดๆจัดเตรียมเอาไว้ สำหรับตอนฉลองกันเนาะนี่นะเขามี จัดฉลองไว้ด้วย โคตรเท่ พักแป๊บ อะไรอย่างงี้
Wow.
ปีใหม่เขาดีบ้านนู้นบ้านนี้ดีเนาะ บ้านเรานี่ไม่จัดหรอก <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ก็ต้องเอาผู้ใหญ่ไป
อืม
ก็บวกก็เบิ้ลเลยก็ เออถ้าในกรุงเทพยังพอไหว
เธอก็ไป
ไม่รู้นะ
ระหว่าง
อย่างน้อยมันก็ต้องพักคืนหนึ่งแล้ว
นะครับในฐานะที่
นี่เขากินอาหารกันอร่อยเลย
แต่จริงๆเมืองไทยของกินเยอะนะ ถ้าพูดจะมาพูดจริงๆอ่ะในโลกมันสู้ไม่มีใครสู้เมืองไทยได้ ของคาวของหวานโอ้สารพัด
ความพร้อมในด้านของสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกันตั้งแต่เช้ารวมทั้งศิลปินที่มาร่วมงานก็ขึ้นซักซ้อมบนเวทีกันตลอดทั้งวันติดตามกับคุณเนติชาวคงแก้ว
ไปกินน้ำอะไรไป
คืนแล้ว วันนี้ก็ได้มีศิลปินทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ไปกินน้ำอะไรไป
สมาชิก 7 คนวง Cover Dance by Paradise จากชมรมเอเดนจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญซ้อมเต้น cover เพลงเกาหลีก่อนเริ่มงาน
แล้วตกลง OR นี่มันไปอยู่พอร์ตปารีสใช่ไหม
cover dance ได้รับ
OR
จากการประกวดหลายรางวัล
ไปอยู่พอร์ตปารีสใช่ไหม
เขาถือมานานแล้ว
แล้วปล่อยไปยัง
ปล่อยไปแล้วก็ได้
คุณยายโดนประจาน
ดีใจแล้วก็แบบเป็นเกียรติมากที่ว่างานเชิญ
ทำผมไม่สวยเลย
ที่เป็น
ใครว่าไม่สวย
ที่แบบว่าลงแข่งแล้วก็
ไม่แต่งหน้า
ทำ มหาลัยที่โดนเชิญ
ต้องทำใหม่
ดีใจแล้วก็
ผมคุณยายโคตร
ว่าขอโอ้โหหยุดไปก็ เป็นปีเลยครับผมเพราะว่า
สัมภาษณ์คุณยายหน่อย
ผมไม่สวยเลย พ่อแม่ของคุณยายอ่ะเป็นพ่ออากงอ่ะเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนไม่ของเปียเลยอากงก็คืออยู่ต่างจังหวัดจริงๆนะเขาขายยาฝิ่นเลย สมัยนั้นมียาฝิ่นมีพี่น้องท้องเดียว แม่ของคุณยายมีพี่น้องเก้าคน คือ มีพี่ชายคนโต แล้วเรามาก็แม่คุณยาย นะมีคุณยายแล้วนอกนั้นมีผู้ชายหมดเลยทั้งหมด9 คน7 คน8 คน8
แล้วยายน้อยอ่ะ
ยายน้อยเป็นลูกเป็นหลานนะเป็นลูกของแม่ อีนั่นแม่ของแม่
สรุปงงหมดแล้วคุณยาย
เดี๋ยวนะ
ใครเป็นญาติใคร
ยายน้อยไม่ใช่น้องคุณยายเหรอ
น้องแต่ ยายนี่เดี๋ยวยายเกิดสงครามโลกดิยายเกิดสงครามโลกตอนยายเกิด
สงครามโลกครั้งที่สอง
ตอนที่คุณยายเกิดคือตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่
ใช่นั่นแหละมันมีฝรั่งญี่ปุ่นมา
โอ้โห
ก่อนนั้น
ฝรั่งพี่นก
มีแต่คนจีนมา ก่อนนั้นมีแต่คนจีน
แล้วตอนคุณยายเกิดนี่คือเกิดช่วงที่มีสงครามแล้วหรือว่าเกิดตอนคลอดตอนสงคราม
เกิดแล้วสงครามที่มีประมาณ2 ขวบ
ว้าว
เสียบไปเข้าไป อันนี้ มันต้องเสียบเข้าไปในนี้
ใช่เสียบเข้าไปเฮ้ยผิดด้านหรือเปล่า
ถูกแล้วเมื่อกี้เสียบมาจากด้านนี้
ต้องกดอันนี้ก่อน อันนี้คืออะไรเปิดปิด ลองเทสข้างใน เฮ้ยไว้ตรงไหนก่อน เหมือนแฟลชไดรฟ์เลยอะ เท่ไหม กดค้างไว้ ปูอาหัด
ผี
มาแล้วขึ้นแล้ว คนข้างนอกเห็นนะหน้าแต่ว่าคนข้างในไม่เห็นหน้าลองถอดมาดูดิข้างหน้า ว้าว
เฮ้ย65แล้วเว้ย
65หมายถึงอายุ
ทำยังไงดี41อายุ41
ต้องเป็นเลขศูนย์
การลองกระถาง
ฟังหากันมากัน
จุดนี้เป็นเตาปิ้งย่าง เฮ้ยกดให้ได้11ได้ยังไงอ่ะเทพเกิน ตาย แดงเดือดเลย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว น่ากินมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเทนโชว์หน่อยหันหน้ามาหน่อย กับทรงผมเท่ๆ
นั่นคือแม่บ้านแห่งปีแม่บ้านข้ามปีค่ะ
เย้
รีบไล่
ไล่แขก
ให้มันดึกกว่านี้ก่อน
จี้ในเนี้ยแล้วมันวบวบวบเลยอะ
มาเราให้มันดึกกว่านี้ได้ไหมลงไปเลย
ได้มีหลายอัน
รู้สึกเหมือนอันทำไม
ว้าว
ไฟเย็นมาดูพิการยังไง
มันไม่ดูพุ่งเลยเนาะ
มาดูพิการ
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
เขารีบเหรอเขารีบเหรอ
สวยอยู่นะ อุ๊ย
ว้าว
มีคาถาไหมใครเป็นติ่งแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้คือมีจริงๆใช่ไหม <laughs> หมดเที่ย
มันเย็นนะให้เราจับ
แตกเลยพอ
เฮ้ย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  ร้อน
มันไม่รู้สึกอะไร แต่ไอ้ตรงกลางอะร้อน
ดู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 สาวแตกกันใหญ่เลยวะ
ผู้หญิงก็แมนกันหมดแล้วใช่ไหม
<laughs>
คุณยายหลานไม่ดี
คุณจะใส่แว่นเลยเออ
แกมาถ่ายให้ฉันทำไมกันเนี่ย
คุณยายไม่ได้นะ
ไม่ใช่อาม่านะ
สวมบท
คลิปนี้จะอยู่ไปนานนะ
คุณยายดูโมโหที่ไม่ยอมเรียกตัวเองว่า
คุณยายบอกอยู่แป๊บเดียวพูดได้
รู้จักรอยเท้าดิจิตอลหรือเปล่า
เออใช่คุณยาย
อันนี้รอยอะไรคุณยายอันนี้รอยอะไร
ตีนกา
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่วีเก่ายังไม่พ้นเลย ว้าว
สภาพแต่ละคน
นี่ขนาดยังไม่มีใครเมานะเนี่ย
เออ ให้ครับเพื่อน
เอ๊ะถ่ายสวยๆสิ
ทุกคนก็จบไปแล้วคือมันเงียบเหงามากจริงๆ ไม่มีอะไรเลย นอกจากเงียบๆแล้วก็กิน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 เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าจะมีอะไรสนุกหรือเปล่า ไปกัน นี่มาแล้วอัดวิดีโอแล้วฮัลโหล นี่อีกล้วย
อะไรอีกล้วย นี่ฉันยังงง
นี่อีเชอรี่เอง
นั่นเนี่ย
อันนี้
อีกล้วย
น้องสาว
อีกล้วย
นี่ถ้ามองด้านหลังอะมอง
ไหนดูนะหวัง
เฮ้ย
พี่ไม่เห็นไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เห็น ทำไมไม่ อัดไว้
โอ้โหน่าจะกล้าม
ทุกคนตะกี้นี้เล่นไพ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู ปีใหม่กัน มันได้ยินแต่เสียง
ที่การสงครามโลก
ไม่ใช่แบบมีโมมีพิวตุงไม่ใช่นะ
อะไรจู่เปิดส่งสัญญาณเตือนสงคราม
มีคนดีใจมีคนดีใจ
อะไร
happynewyear อุ้ยนี่ไงนั่นนั่นนั่น อุ้ยแบบอุ้ยอุ้ยน่ากลัว
เห็นหน้าต่างบ้านนั้น
ไหนไหนอุ้ยนู่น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 ทุกคนอุ้ยสวยมาก ต้องเตรียมหลบเนี่ยทำไมมัน
ไม่ลบ
ไฟมัน เหมือนมาจากข้างล่างเลยอะ มันมาจากอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
เขาระเบิดในบ้าน
เขาจุดในบ้าน
ดูนกดินกมันวิ่ง
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทุกคน ตะกี้นี้มีอันนึง นี่นี่นี่เราถ่ายทุกคนอยู่นะ นี่ทุกคน เฮ้ยนี่นี่นี่ถ่ายตอนกลางคืนโอ้ยตะกี้ นี่ทุกคนถ่ายทุกคน นี่นี่ทุกคนกำลัง ตื่นตาตื่นใจ ว้าวตรงนู้น
เต็ม
ทางนู้นเดี๋ยวเทนเก็บภาพให้หน่อยนะ เดี๋ยวพี่ไปจะถ่ายทุกคนไว้ให้เทนออกมาข้างนอกเลยออกมาข้างนอก อุ้ยมีคนจุดประทัดในบ้าน มันน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย สั้นๆสั้นๆเห็นอะไรนี่ป่ะ อะไรฟ้าฟ้า
ไม่ มันก็แค่แสง
มันกล้องใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ลองมองออก
น่ากลัว
กล้องนี้ไว้
งงอะไร
อะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
พลาดตลอดเลยอ่ะ
ตะกี้
เมื่อกี้สวยอ่ะ
ลองเหยียบขี้นะ โอ้ยพลาดอีกแล้วอ่ะ ถ่ายไม่ทันสักอัน
มันก็มามุมเดิมมาแล้วก็ถ่ายแค่
ขอถ่ายให้ก่อน ว้าว ว้าว สวยงามมาก
ใครได้ของแท้ ใครได้ของปลอม
ได้ของปลอม
ได้ไฟเย็นของปลอม
วันนี้เราเอามารวมกันอย่างนี้ รวมจุดรวมกันแล้วถ่ายรูปเอามารวมเดี๋ยวเอาไปเย็นมันไม่รอจุดนะ
อย่า
ของสมประกอบมาอยู่อันนึง
รอให้ติดขอบ
ว้าว ว้าว
บ้านอื่นเขาคิดว่า
ทุกคนสวยมากเลย
เฮ้ยอย่าไปรวมกันเลยนะ
ว้าว ว้าว
เราจะเล่นจนหมดอะค่ะ
ว้าว
คืออันนี้มันไม่มีสีอะเจ๊
happynewyear นะทุกคน
เอาทุกคนต่อต่อต่อ
เฮ้ยกลัว
อันใหม่
เฮ้ย
เกาต่ออันใหม่ลูก
ไฟเย็นเดี๋ยวโดนเลนกล้องระวัง
สภาพเฮ้ยมันจะโดนมือแล้ว
ไม่มีอะไรสมประกอบ
อุ้ยของอีสวยอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ ทำไมของทุกคนมันแปลกๆหมดเลยอ่ะ
ไม่สมประกอบ
อันนี้เป็นใกล้ไงเรียกว่าอะไร
ทำไมหนูได้อันนี้
สวยสวยสวย
เออนั่นเป็นไฟของจริง อันนี้ดูเหมือนแบบ
อันนี้เหมือนจุดไฟแช็กอะ
จะไม่ผ่าน QC
เตาแก๊สอ่ะ
ผู้เหรอ
ไม่หล่นใส่มือหนูด้วยอะ
เออร้อน
เจ็บไหมอ่ะ
นิดนึง
มาต่อต่อต่ออย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง
โอ้โหอันนี้แรงมาก
ไม่สมประกอบ
อันนี้อ่ะต่อใครใครใครต่อได้เลย
ว้าว
มาม่าก็เหมือนกันค่ะ
หนูได้แต่อันแบบ อยากได้ควัน
สวยงามมาก
สีชมพูมันเป็นยังไงอ่ะ
เขานึกว่าเราทำปิ้งย่างกันตอนกลางคืน ควันเยอะมากอ่ะ
เปลี่ยนเป็นโอไหมของเรา
bye bye ดอกสุดท้าย กลับเข้ามากัน เย้วันนี้สนุกสนาน
อ้าวจับใหญ่นะคะ คิงใหญ่สุดตามกติกาคุณยาย เอ็ดน้อยสุดค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน
แกะหมูแผ่นมากินดีกว่า
คิงใหญ่สุด
คิงใหญ่สุด เอ็ดน้อยสุด เอ็ดที่หนึ่งไง
แจ็คกับแหม่ม
แจ็คแหม่มก็ลองมาแจ็คแหม่มคิงไงลูกไอ้ยเพิ่งเอามาเปิดเร็ว เอาเร็วพี่ไมค์กันเทนมา ใครใหญ่สุดได้จับฉลากก่อน เรียงตามลำดับ
บูดอ่ะ
อ้าวเปิดสองสามใครเบอร์หนึ่งวะเนี่ย
เอเทน
เอเทนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามและเบอร์สี่ค่ะแทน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 
กระป๋อง
ในรางวัลนี้จะมีรางวัลใหญ่คุณยายมอบทองมอบโชคให้อ้าวเอเทนครับความโชคดีจงมาเกิดเชิญ
เฮ้ยเยอะ
เชิญให้พี่ไฟพร้อมยังเอาได้แล้วเว้ยแทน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 เอาอันดับสองอันดับสามคือใคร มาแล้วอ่ะอันดับสาม
อย่าเพิ่งเปิดหรอ
เดี๋ยวเปิดเปิด
เดี๋ยวเขียว
พี่ไม้พี่ไม้อันดับสุดท้ายรางวัลใหญ่ของคุณยายคือกระปุกอันนี้นะลูก ได้ไหม
มาดูกัน
บอกรายชื่อมาใครได้อันดับเบอร์สามเบอร์สองรับของรางวัลเบอร์สองไปค่ะ
น่ารักเข้ากับทรงผม
นะคะ ได้รับเบอร์อะไรคะ เบอร์สามบวกคุณยายนะคะอ่ะเบอร์สามค่ะ
เย้
แล้วก็บวกคุณยายรับอันนี้ไปค่ะ เอาคุณยาย
ของน้องกับน้องหน้าเหมือนน้อง
มอบให้หลาน
ชูหน่อยคู่ของรางวัล หน้าเหมือนเลย
อ้าวอ้าวอันนี้ได้รับรางวัลใหญ่จากคุณยาย
มือ
ว่ามือสายย่อมาก
ไปหยอดต่อ
แทนแทนอ้าวหนูได้รับเบอร์อะไรคะ เบอร์สี่ค่ะ นี่คือของรางวัลเบอร์สี่ค่ะ
เย้
แทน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 แท
และรางวัลสุดท้ายสำหรับอี มันคือ ที่อีว่ามันน่าอร่อยมากที่สุด
โอ้
ตกให้กับพี่ไบร์ทไปค่ะ
ขอบคุณครับนี่
หนูอยากได้อันนี้อ่ะ หนูอยากได้คิตตี้อ่ะ หนูต้องไปคุยกันเองลูก ได้ค่ะ
สรุปแกะมานั่งกินหมดเลย
คืออะไร
ก็แบ่งเงินกินนั่นแหละ
เออนั่งกินอยู่ดี
สุดท้ายก็แบ่งกันกินอยู่ดี
ใช่แล้ว
ดูดิ
สี่คนถ่ายด้วยกันหน่อย
ถือของรางวัลมาถือของรางวัลโชว์ของรางวัลนะคะมาอีให้อีถ่ายให้
ทำเป็นถ่ายรูปนะ
มันทำให้ถ่ายรูปได้ปะ
บอก3 2 1
3 2 1ค่ะ เฮ้ยสั้นๆเอารางวัลใหญ่มาโชว์ด้วยสิสั้น
นี่ต้องเล่นหน้าตาต้องเล่นใหญ่ดิ
ต้องอารมณ์
ๆอ้าวแสดงความดีใจหน่อยย่า1 2 3ย่า
หน้าสุดนี่คือนี่ดู คือหน้าแบบว่าคิตตี้
โอเคค่ะ อภินันทนาการทั้งหลาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันปีใหม่วันอะไรคะวันที่เท่าไหร่คะ1 เดือนอะไรคะ เอาช่วย ว้าย หลานเกียงของเรา
เมษา
เย้
สั้น
มกราเจ๊
คุณลูกคะคุณลูกคุณลูกคุณหลานทั้งหลายไม่ช่วยกันบ้างเลย1 มกราคม25เลยคะ25เลยคะ
10 6 2 5 10 6 2 6 12 0
โอเคสอบตกกันให้หมดเลยไม่ให้ความร่วมมือคุณยายคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 1
วันที่2แล้วค่ะ
วันที่ 1วันที่ 1 มกราจ้า
ปีอะไรคะ
2 2 0 2 2 2
พี่ตีพี่ส้มคะวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันนี้1 มกราคม 2565
อ๋อขอบคุณมากค่ะแล้วปีนี้เป็นปีอะไรคะ
วันนี้ปีใหม่ค่ะ
ไม่
ปีใหม่ปี65แล้วนะคะ
โอเคค่ะแล้วนี่ปีนักกษัตริย์อะไรคะเข้าเฟรมหน่อยค่ะเข้าเฟรมหน่อยค่ะ
ปีเสือ
ปีเสือนะคะโอเค ตอบกันครบหมดทุกคนนะคะเอ๊ะในที่นี้หายไปไหนหนึ่งคนคะ
อ๋อใครปวดหัวขึ้นไปนอนแล้วค่ะ
อ๋อ
ต้องไปแอบถ่ายตอน
เอาเมาส์นะคะ
ไว้ถ่าย
ไม่หนูจะไปถ่าย
อ่ะไปถ่ายดีๆนะไม่ใช่โดนด่า
<laughs> ป้า ป้า วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน ปีใหม่
วันอะไรล่ะ วันที่เท่าไหร่ วันอะไร
นะที่รัก Happy New Year ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
โอเค
Happy New Year
Happy New Year บ๊ายบาย Good night ฝันดีฝันดี
Good night ค่ะ
ฝันดี
น่าจะได้แล้วแหละ
ใส่เกลือ
นี่นะคะดิฉันนะคะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไปเกือบไปเกือบแล้วอี
ไม่เกือบไปโลกแล้ว
พี่ใบว่าใส่ทีหลังไหม กระเด็นออกหมด
ที่ไหนดีกว่า เค็มเกินลูก
เนี่ยในใต้นี้มันไม่มีเกลือหรือ เนี่ยเกลือเต็มเลย
หรอ
พี่ส้มจ๋าข้างบนก็มีแอร์นะเปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหมือนกันปั่นเลย
เนี่ย
ทำงานที่หน้าโรงหนังขายป๊อปคอร์น
ทำงานหน้า Netflix สิ
ว้าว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 
โอ้โหควันร้อนเลยอ่ะ ว้าว
มาสามรอบ
เอาลงเอาลงเอาลง เรื่อง
หมุนหมุนหมุน
มันไหม้นะ
ชิมหน่อย จืดสนิทเลย
ลูกแล้วก็ไปโรยเกลือ
ใช่ไหมมันออกไปหมดเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกล้วยน้ำ
ข้าวอ่ะกูหาใส่เกลือไปเยอะมากเลยอ่ะ
ค่อยๆโรยนะหนูมันเค็ม ไปกองมากชิมก่อน
ว้าว
เดาว่ามันคงเค็มมากๆอ่ะ
โอ้พี่ไปว่าไอเนี่ยซันๆเห็นไอที่นี่ปะ มันคงเนี่ยดูดิ โอ้โห ทั้งเนยทั้งเกลือไปหมดเลย เอาละครับก็หมดสภาพกัน งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ขึ้นปีใหม่แล้วก็ เริ่มต้นใหม่นะฮะ ขึ้นปีใหม่แล้ว โชคดี Happy New Year อุ๊ยอย่าใช้ชีวิตอยู่ในความประมาท เราจะได้มา Happy New Year กันอย่างนี้ในทุกๆปีเนาะ ใช่ ความจริงเทศกาลเนี้ยมันเป็นเทศกาลที่ให้เราให้ความสำคัญกับคนรอบตัวมากขึ้น แล้วก็ รู้คุณค่าของการที่แบบเวลามันสำคัญอะแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่วันเดียวเห็นปะ ได้อะไรตั้งเยอะแยะเลย ความจริงเวลานะครับ เวลาสำคัญมาก เทศกาลนี้มันทำให้เรารู้คุณค่าของเวลากับอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้เราเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในครอบครัวในสังคมที่เรามีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงที่เราอยู่กันนะปัจจุบันเนี่ย เราจงให้ความสำคัญแล้วก็อย่าแบบ ทำร้ายจิตใจกันเยอะนะโอเค สำหรับวันนี้ไปละไปจริงๆละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <coughs> บ๊ายบายเดี๋ยวไปดูหนังต่อ บ๊ายบายหน่อย อย่างนี้แหละตามภาษา คุณยายโชคดีนะ
ให้คุณยายคืน
คุณยายไปได้แล้ว
ร้อนยัง
คุณยายบอกคุณร้อนปิดไป
ปิดให้คุณยายหน่อยก็กลับบ้านแล้วนะทุกคนเย่แม่เป็นยังไงบ้าง
จ้า กลับแล้วค่ะเที่ยวปีใหม่มาค่ะ
เอเทนพูดหน่อยสนุกไหมอย่ามาถ่ายหน้าครู